สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุปนะครับ โครงการม33เรารักกันนะครับ ที่ผ่านทางครม.เนี่ยเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่มีประกันสังคมนะครับ มาตรา 33 นะครับ ซึ่งเงินช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นจำนวนทั้งสิ้น 4,000 บาทนะครับ ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ มาถึงเงื่อนไขกันก่อนนะครับ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยประกอบไปด้วย 5 ข้อนะครับ อย่างที่ผมเคยทำเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ 1 ก็คือต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ 2 ก็คือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ 3 ก็คือไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 4 ก็คือมีเงินฝากในสถาบันการเงินเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนั่นเอง ทีนี้มาในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียนกันบ้างนะครับ การลงทะเบียนนะครับ จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com นะครับ โดยนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 64 นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ช่วงเวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ช่วงวันที่ 8 ถึง 14 มีนาคมเนี่ยจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลและประมวลผลคัดกรองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าสถาบันการเงินนะครับ จะส่งข้อมูลเพื่อให้ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยทำการตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ 15-21 มีนานะครับ คุณนะครับ ใครนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งไอ้นี้นะครับผมเข้าใจว่าสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ได้เนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ม33เรารักกันนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกมานะครับว่าจะประกาศรายชื่อเมื่อไหร่นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นสักประมาณ 15 มีนานะครับ หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนะครับ ก็หลังจากผ่านนะครับ คุณจะต้องกดยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านทางแอป เป๋าตังนะครับ เช่นเดียวกับโครงการเราชนะนะครับ ก็การยืนยันตัวตนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อัปเดตเป๋าตังเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ แล้วผมเข้าใจว่าน่าจะมีปุ่มที่ขึ้นชื่อว่าม33เรารักกันปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ให้จิ้มเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดปุ่มยืนยันนะครับ ซึ่งนะครับการยืนยันสำหรับโครงการเราชนะเนี่ยเป็นการระบุจังหวัดนะครับ ในส่วนของผู้ใช้งานเฉยๆนะครับ ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นการยืนยันตัวตนง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โครงการนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือได้เงินเนี่ยทั้งสิ้นจำนวน 4,000 บาทนะครับ ก็จะได้รับสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 มีนานะครับ จะได้รับเงินก้อนแรก 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ 29 มีนานะครับ แล้วก็วันที่ 5 แล้วก็ 12 เมษายนนะครับ โดยนะครับ จะได้รับสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับ โดยจำนวนเงินตัวนี้นะครับ คุณสามารถสะสมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน เมื่อได้ครบ 4,000 เนี่ย แล้วคุณค่อยใช้รวดเดียวก็ยังได้นะครับ ซึ่งนะครับ จำนวนเงินเนี่ยที่ได้วันที่ 22 เนี่ยวันที่ 22 เนี่ยก็เป็นวันแรกที่สามารถที่จะใช้เงินก้อนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยนะครับเงินจำนวนนี้นะครับสามารถที่จะใช้นะครับสะสมแล้วก็ใช้งานเนี่ยได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 นะครับเช่นเดียวกับโครงการเราชนะเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ นี้ในกรณีที่ผู้เนี่ยที่ตรวจสอบนะครับแล้วไม่ผ่านสิทธิ์นะครับสามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเขากำหนดมาแล้วเลยนะครับว่าสามารถกำหนดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 มีนาคมนะครับหลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับในกรณีที่ทบทวนสิทธิ์ผ่านนะครับตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 เมษายนสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านนะครับก็จะได้เงินเนี่ยทั้งหมด 2 รอบนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นรอบละ 2,000 นะครับก็คือได้เงินรอบแรกเนี่ยวันที่ 5 เมษายนนะครับหลังจากนั้นก็คือวันที่ 12 เมษายนนะครับตรงนี้อ่ะแล้วเช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆนะครับก็คือสามารถที่จะใช้เงินตรงนี้เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 64 เช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็สรุปอีกครั้งนะครับก็คือเจ้าตัวเงิน 4,000 บาทนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับถ้าเกิดว่า ใครนะครับที่ผ่านสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงทะเบียนไปนะครับเงินเนี่ยจะเข้าทุกวันจันทร์นะครับครั้งละ 1,000 บาทจนครบ 4,000 บาทนะครับโดยจะเข้าตั้งแต่วันที่ 22 และก็ 29 แล้วก็ 5 แล้วก็ 12 เมษายนนะครับซึ่งสามารถใช้จ่ายสินค้าและบริการเนี่ยที่ผ่านร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 กันเลยทีเดียวนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ